ชอบชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลค์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบชอบไลค์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวน้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ทุกเช้าที่ติดดาว พบกับช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว มาพบกันแล้วค่ะ กับช่วงซุปตาติดดาว โดยซุปตาคิดพี่แพรวานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ พี่แพรวามีเมนูอะไรเด็ดๆมานำเสนอ ไปชมกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว
อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ
เย้
เย้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ต้องถามเชฟพี่แพรวานะคะ
งั้นเชิญเชฟพี่แพรวาเลยค่ะ
เย้
พี่แพรวาคะวันนี้เมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มข่าไก่กันนั่นเองค่ะ มีใครเคยทานต้มข่าไก่บ้าง ไอ้มีทั้งสองคน แล้วรู้ไหมคะว่ารสชาติยังไงที่ปกติเคยกินมา
หอม
โอเคค่ะ เรามั่นใจว่าที่เราทำก็ต้องหอมเหมือนกันแน่นอนค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ
มีไก่สด ค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะ เครื่องต้มยำ กะทิค่ะ มะนาวค่ะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแองเจิล
ถ้างั้นไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเปิดแก๊สกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ รู้ไหมทุกคนกะทิทำมาจากอะไร รู้ไหม
น้ำมะพร้าว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ อาหารของเราเป็นเมนูแบบไทยๆนะคะ ที่น้องๆนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยทานกันมาแล้วบ้าง แต่ว่าฝีมือพี่แพรวาไม่ธรรมดานะคะ ขอบอก
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะรอให้มันเดือดค่ะ แล้วค่อยใส่ไก่ค่ะ
ใหม่
เมื่อน้ำเดือดแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มนิดหน่อยใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ไก่สดลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะทุกคน พอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวให้มันนิดนึงค่ะ
ใส่กี่ช้อนคะ100 ช้อน
100 ช้อนเหรอ
100 ล้านช้อน
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปนะคะ เอาสัก5ช้อนก็พอเนาะ ปิดฝาแล้วเราเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไก่สุกแล้วพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
โอ้โห เมนูต้มข่าไก่ฝีมือเชฟพี่แพรวาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ดูสิคะว่าหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน ยกนิ้วให้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ชิมเลยครับ
โอ้โห ถึงเวลาที่น้องๆรอคอยแล้วนะสิ ช่วงเวลาสำหรับการชิม มันดีมันฟิน อร่อยสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
ทุกชาติที่ดาว
เป็นยังไง
หอมกะทิมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะเชฟพี่พาวา
เปรี้ยว
อร่อย
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ติดดาวเมนูนี้ให้พี่แพรวาหน่อยค่ะ เอาเป็น20เลยค่ะ
เฮ้ย
ดูดีให้10 ดาวเลยค่ะ
อ่ะแล้วแอนได้พี่กี่ดาว
10 ล้านดาว
โอ้ยน่ารักอ่ะคนนี้ให้กี่ดาว
ให้8 ดาว
ค่ะ
ล้อเล่นให้200 ดาว
อาทิตย์หน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ บ๊ายบาย พบกับช่วงซุปตามหาสนุก
ช่วงซุปตามหาสนุก
สวัสดีค่ะพบกับซุปตามหาสนุก เกมของเราวันนี้คือโยนห่วงหันษา แต่ละทีมโยนห่วงใส่กรวยในเวลา 30 วินาทีค่ะ ทีมไหนโยนได้มากที่สุดก็ชนะไปเลยสิคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ทีมที่สอง1 คะแนนค่ะ ทีมที่สองได้2 คะแนนค่ะ ทีมที่สองก็ชนะไปเลยนะคะ
วันนี้พวกเราจะเล่นเกมความรู้รอบโลก พระเจ้าให้อุปกรณ์นะคะ ขอบคุณครับพระเจ้า เอาอีกชิ้นหนึ่งอยู่นะ นี่พวกเราจะเล่นเกมหาประเทศคือมีเวลาแค่15 วินาที โอเค เดี๋ยวผมจะพูดชื่อและต้องหาบนโลกที่ไหนเจอก่อนจะได้1 คะแนน15 14 13 12 11 10 9โอเค ทีมยะยาได้1 คะแนน แคนาดา 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอ้เสียใจด้วยนะไม่ได้คะแนนเลยครั้งนี้
จะกระโดดซิกแซกหรือว่าจะวิ่งซิกแซกคะ จะวิ่งซิกแซกค่ะ พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวพี่มุกิกับแพรวาจะจับเวลาไปเริ่มกันเลยค่ะ
วันนี้สนุกกันไหมคะ
อย่านะลูก
พบกับช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอแค่บางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่นใจ
เพราะมีเธอ
รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่เคยจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไป ให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆ ฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ ช่วงซุปตาพาเที่ยว
สวัสดีค่ะพบกับช่วงซุปตาพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมนิโก้กรุงเทพค่ะ ซึ่งในโรงแรมนี้นะคะก็จะมีเซต high tea ซึ่งก็คือเซตที่อยู่ตรงข้างหน้าเราเลยค่ะ ไหนมีอะไรกันบ้างในขนมในเซตนี้
มากการองบราวนี่ เค้กแครอท มีมูสสตรอเบอรี่ค่ะ
ทานผลไม้
ของโปรดผมเลยครับ
ของโปรดของผมข้าวหอมครับผม
เพื่อนๆอยากทานกันหรือยังคะ
อยากค่ะ รสชาติเหมือน เชอร์รี่เลยค่ะ อันนี้หวานอร่อยมากเลยค่ะ ชอบอันนี้ค่ะ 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 อร่อยค่ะ มันมีความแป้งๆค่ะ แล้วก็มีความสตรอเบอรี่แฝงไปด้วยค่ะ มันทำให้แบบมีความตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยค่ะทำให้หนูชอบอันนี้ค่ะ
ขนมหวานชอบทุกอย่างเลยเลือกยากจังเลยค่ะ
ชอบมาการองครับอะไรเหมือนกันครับเพราะว่ามันหวานครับแล้วผมชอบของที่มันหวาน
มากะลองกับเราชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบมาการองชอบมาการอง
เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินไฮทีกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายซุปตาคิดติดดาว อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ ช่อง 5 ค่ะ ช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ เวลา 15:30 น.ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ช่องซุปตาคิดติดดาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา 15:30 น.ช่อง 5 กดหมายเลข 5 ห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชั่วใช่ไหมหรือเธอมีใคร นั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่ากันไปเปล่าคะทำไมก็กล้าหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหม หรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม
เขินว่าเกินไปเปล่าคะ ให้มันกล้าๆหน่อยสิ รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up